ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำภูตคามวรรคข้อที่ 7 มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ภูตคามวรรคข้อที่ 7 พระผู้มีพระภาคได้ตรัสบัญญัติพระวินัยเอาไว้ว่า ห้ามภิกษุ ฉุดลากภิกษุอื่นออกจากกุฏิ จุดมุ่งหมายของ การบัญญัติวินัยข้อนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ภิกษุ อยู่รวมกันอย่างผาสุก และมีความสมัครสมาน สามัคคีกัน ไม่ทำร้ายกันไม่เบียดเบียนกัน ไม่ จองล้างจองผลาญกัน รวมถึงไปอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ต้นบัญญัติของวินัยข้อนี้ ก็มีว่าขณะที่ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ พระเชตวัน ภิกษุกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มของ สัตตละสวัคคี ภิกษุกลุ่มนี้ก็พากันซ่อมกุฏิ กุฏิเก่าที่มีความชำรุดทรุดโทรมอยู่ไม่ได้ ท่านก็ รวมตัวกัน ซ่อมแซม ข้างฝาผุหลังคารั่ว ท่านก็ทำอย่างเรียบร้อย แล้วก็เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะ จำพรรษาในกุฏิที่ ท่านได้ซ่อมกันเอาไว้ ต่อมาภิกษุฉัพพคี ก็ได้เข้ามาข่มขู่ให้ ภิกษุ สัตตละสวัคคี ออกไป เมื่อไม่ออกไป ภิกษุฉัพพคีก็ ฉุดกระชากลากถู ไล่ให้ออกไป ที่สุดแล้ว พระภิกษุ สัตตละสวัคคีก็ออกไปแล้วก็ไปนั่งเศร้าซึมอยู่ด้านนอกกุฏิ ภิกษุทั้งหลายไม่เห็นเข้าก็สอบถามความเป็นมาเป็นไป เมื่อทราบเรื่อง ก็นำ ความเหล่านี้ไปทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ประชุม สงฆ์ และพระองค์ก็ทรงบัญญัติว่า ภิกษุโกรธเคืองภิกษุอื่น ฉุดไล่ ภิกษุอื่นออกจากกุฏิ ต้องปาจิตตี อาตมาภาพนำมาเจริญพร